แกะดีๆนะมันไงนั่นอยู่อ่ะเนี่ย มาแกะ
แม่ไม่สวัสดีก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ มืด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  สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้มากิน ส้มตำรอบดึกรอบค่ำมันมืดแล้วหน้ามืดกัน
เฮ้ยเหรอ
ส้มตำ ขนมจีนแคบหมู มาเด้อมาเด้อ แคบหมู แคบหมูแล้วก็ มารวมกัน
โอ้โหพริก ไม่เผ็ดเหรอ
พริก ผักแกล้มผักแกล้มวันนี้มันฝนตกไม่มีผักเลยพี่น้องเออ แครอท ฝนตก แตงอยู่3 หน่วย แตงอยู่3 หน่วยแครอท พริกก็มีเด้อ มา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  รอบค่ำไม่มีไรกินฝนตก บานช้านั่น มาเด้อ ตำปลาร้า ซาวเลยไหม
เอาเลย
มันจะได้เยอะนะ ปลาร้ามด ร้อย เอาเส้นขนมจีนมาซาวก่อน จะได้เยอะๆ ซาวกันก่อนซาวกันก่อน จะได้เยอะๆอิ่มๆ อิ่มๆพี่น้องเออ มาตามมา แคบหมูแคบหมา คิดว่าโจรจะมาปล้น ขอแสงเจอ แสงสว่าง นะ มาลุยกันเด้อ พริกคนละเม็ด
ขอที่นู้น
นะ
เผ็ดไหม
อันนี้ก็ได้
วางว่าเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดหรอก มาเด้อ ก้นตอกตอก มาสิแตกกันเด้อ ได้ไฟส่องหน้าแล้วหน้าขาวเลย แคบหมู แครอทอร่อย แครอท กินดิบดิบ ร้อยพี่น้องเออ แครอทแครอท แคบหมู
ยังไม่เห็นเลย
เหรอ พริกเม็ดใหญ่ไม่เผ็ด ปลาร้าหมดเหรอน้ำเลยไม่ดำเลยอ่ะ เผ็ดนะ
เป็นขอเก็บเม็ดนี้ไว้ ขอเก็บไว้
สีแดงมันจะเผ็ดกว่าสีเขียวนะหมด
ไม่เผ็ด
อ่ะลอง
อย่ามายุ่ง
ว่าสีแดงเป็นหน่วยที่สุก
สีแดงมันสุก
เผ็ดแล้วห้ามมาขอกินนะ
เก็บไว้กินข้างล่าง
มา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  มื้อค่ำ
มันกินอะไรให้ดูหน่อยเดียว
อะไร
กระเจี๊ยบ
บ้ากินไม่เป็น
อร่อย
หนักแม่บอกอะไร
กระเจี๊ยบอร่อย
หยิบน้ำไหม
เจี๊ยบดิบ
น้ำ
อะไรนี่
อย่ากวนตีน
เมื่อกี้ยังด่ามาเอง
สั่งพิมรี่พายไม่มาสักที
พริกทอดอะไร
ปลาร้า
ไม่สั่งเลย
ปลาอ้วน
สั่งจาก
น้องมาซื้อพริกทอดเขาที่ตลาดใหม่
วันนี้ ฝนตกไปไหนไม่ได้ ออกไปเจอพี่โคอีก มีอะไรก็กินในนั้นไปก่อน ร้อยร้อยตอนนี้ก็ร้อย อร่อยไหมแครอท แครอทดิบๆ
แม่หยิบแครอทให้หน่อย
ร้อยกับแครอท
นากล้ากินไหม
พี่น้อง
อมใครๆก็กล้า
เคี้ยวไปทั้งเปลือกอะ
แล้วก็ถามอ่ะ กินกับใคร กินกับ นมัสการกับน้ำมนต์ นางเอกกับพระเอกไม่ยอม ออกสื่อ
น้ำ
อร่อยด้วย อร่อย ช่วงโควิด ไม่มีงานทำงานไม่มีทำจนพี่น้องเลิกกินแบบนี้แหละ กินผัก ช่วยกันโม่ สามคนโม่ มันตึ๊บเลยข้างนอก ฝนตก วันนี้ได้กินนมหวานแล้วเนาะ ซาลิม ซาลิมมันร้อย ร้อยร้อยร้อย ท่านขึ้นไปแล้วซาลิมมัน
สีแดงเผ็ดกว่า
เห็นไหม สีแดงมันสุกไง รสใครนักหนาปิดๆเนี่ย
เนี่ยมันกินโชว์เลยข้างล่าง ถ้ามีน้ำ
มะนาวมั้ย
น้ำ
พริกไทยสด สามคนแม่ลูก เรียงคลิป แซ่บแซ่บแซ่บ หมดเกลี้ยงเลย
เอาออกแล้วไง
ครับเจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าก็ปิดเลย
เดี๋ยว กินให้หมดเกลี้ยงกริบ ร้อยร้อยร้อยพี่น้องเออร้อยอย่างแรงวันนี้เกลี้ยงกริบ
เจอกันคลิปหน้า
เออ
เจอกันคลิปหน้า
หมดแล้วพี่น้องเออ เดี๋ยวกินน้ำก่อน มันซดน้ำหมดแล้ว
มี
หมดแล้วหมดแล้วแค่นี้เด้อเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า จ้าพอปิดเลย มันมืด ฝนตก ปิดหน้าแม่มืดหมดแล้วนะ